มื้อนี้คือว่าแดดนี่แฮ่นแท้วะพี่น้อง นี่ เอ่อมื้อนี้ อ่านี่ ยามเต้น Atu atu giana no.
ฮากิ
还有的吗？
Kikete chang.
อืมตอนนี้ก็มามื้อนี้ก็มาไถนาคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ อืมกับทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมันซี เบอร์สุโขสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำปัน บ่าวลาหู่คือเก่าแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เราก็มาไถนาอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ หลังจาก อันเราก็ไถนา มื้อนี้ก็เป็น สีว่างแล้วเนาะ ยังบ่แล้วเท่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วเราไถนาก็ ก็มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันเนาะ หมอบ่หมอก็ฮู้แล้วมื้อนี้นี่ทุกคน นี่ ว่าตั้งแต่มื้อ เพิ่นอยู่เทิงอยู่ฟ้านั่นนี่สอง มื้อแล้วเนาะแล้วก็ มื้อว่างก็อยู่นี่ เราไถนามื้อที่สี่แล้ว มาไถนาคอนไอ้เคยนี่มื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่เนาะ ก็จะเป็นอะไรก็ มาหาส้มมาเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้ ที่แล้วหรือบ่แล้วก็บ่ฮู้แหละทุกคน ว้ามื้อนี้คือว่า แดดคือว่าแฮมแท้ว่าเนาะ มื้อนี้คือว่าอืมแดดออกหลายสุดแล้วมื้อนี้ โอ้พี่น้อง มื้อนี้ก็มาไถนาคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เอ่อ หลายคนเนาะสี่คนเนาะ คันหนึ่งต่อสี่คนเด้อเนาะ รถไถมีแต่คันเดียวแล้วก็ มื้อนี้ก็สี่คนเลยเนาะ มื้อนี้ก็โอ้ยำดีหน่อยหนึงเนาะคนหลายนี่ ได้พักหน่อยนึงมื้อนี้ก็คุณรับเลาะเลยเนาะ อืม ไถนาก็จะนี่แหละพี่น้อง ฮอดยามไถนาก็ไถทุกมื้อเลยเนาะ จนฮอดมื้อสิแล้วแหละพัดนี่ บ่แล้วก็บ่พัดเลยทุกคน นี่ ไถนาก็เป็นนี่เนาะทุกคน เห็นวิวบรรยากาศอยู่หน้าทุ่งก็งามอยู่ทุกคน เนาะเป็นจั่งใด ไถนาก็ เปียกกันไถเนาะ คุณรับล็อกนี่ทุกคน อู้ยังได้สิหมดนี่ไถนาก่อนเนาะ นี่ก็สามสี่คนเนาะคันหนึ่ง สบายอยู่เนาะคุณรับล็อกพักผ่อนทุกคน นี่เนี่ยอยู่ลงพุ่นแล้ว เอามาหมดมื้อนี้เนาะอยู่เพิ่นเอาไปต่ออยู่เรื่องอีกเนาะ เอาเป็นไม้เนาะทุกคน 啥子叫老子没睇，搞啥啦？搞搞搞啥啥去的哈？来来，你们睇个到吗？那边就对面睇嘞，你家里睇还过对面睇嘞，那谁让我个去考个咱的吧？没有叫你个那没拿了，这叫我什么吃的？哦，那总还考虑，来，我家的那还搞保密啥的嘛？啥对面上来来嘛对比我，就包里的喏，那包里的，我包里的，马路跑里的嘛嘞，说对着了还找个地来反嘛比的，对面对叫怎么做的嘞？啊叫叫怎么做的嘛比，我睇这样没？เอองงเลยขันนี่สมุไก่เพื่อนน่ะขันนี่น่ะที่ไก่ถูมาอะไรติดท้อยอาเมียสั่งแล้วอย่าสอไล่เลยออกาจับออกามาจับตาเปื้อนน่ะมั้ยออกาจับปืนมาเปื้อนน่ะมาเจอตีมือเลยแม่ติปากเชลกูแลกูแซลกูติดตาเปื้อนมันเลยเงาะอืมเป็นวิวบรรยากาศอยู่หน้าคือก่ออะไรพี่น้องนี่โอ้มือนี่คือว่าแดดเนี่ยเห็นแท้ว่ะพี่น้อง เอ่อมื้อนี้ก็ยานขึ้นไปอยู่นี่เนาะมาเทื่อมันประมาณตอนแรกนี่ประมาณสามโมงสี่โมงเนี่ยจิแล้วนี่นะมื้อนี้ตอนนี้ก็มื้อวานบ่ได้มาเนาะมื้อวานนี่เราก็ไปเสียหญ้าอันอยู่จะพลาเลยอยู่สวนเลยแต่มื้อวานก็เจ้าก็ไถเนาะบรรวิวบรรยากาศอยู่นี่ นี่อ่าโธ่มื้อนี้คือว่าแดดแห้งแท้แห้งว่าเนาะเบิ่งนั่นจะฮ้อนเนาะขับรถไถนี่โอเคตอนนี้เราก็มาไถเลยเอามาใส่น้ำมันแล้วก็มาไถเลยในหมู่บ้านน้ำมันมีอยู่บ่โอ้เพื่อจะบ่มีแล้วเนาะหน่อยนึงแล้วบ่หลายแล้วโอเคเราก็ไถก่อนเด้ออืมพี่น้องตอนนี้เราก็ไถมาเฮาอยู่นี่แล้วนะเมื่อกี้เราก็ไถสามล็อกเนาะเกี่ยงกันไถเด้อนี่มื้อนี้ก็จะหมดแล้วพี่น้องเพราะว่าเนี่ยก็ยังแต่หน่อยนึงเนาะหมดเลยเขาเกี่ยงกันไถเนาะไถคนเดียวก็มันเมื่อยทุกคนแล้วก็ไถคนละล็อกสองล็อกแค่นี้แหละทุกคนนี่เมื่อกี้เขาไถล็อกนี้เนาะ ทางพ่นก็คนจีนเขาเฮ็ดนั่นน่ะสงกุยเนาะ นี่ แล้วก็เปียกการไทยคนลำเลาะนี่นี่ได้อยู่ทุกคน โอ้มื้อนี้ก็ มื้อเออก็สิได้พักผ่อนแล้วเนาะ เอาไถนาก็โอ้ประมาณ อาทิตย์ปลายแล้วเนาะ ไถคอนนั่นน่ะ คอนเฮาสองวันแล้วก็คอนนั่นน่ะ เคยตัวนั้น หนึ่งวันแล้วก็อยู่ในสี่วันนะ โอ้มื้อนี้ก็โอเคแล้วมื้อนี้ครับ ได้พักผ่อนแล้วเนาะ งานที่เป้าตินไข่ใช่ไหมล่ะ เนาะ ตินไข่อย่างนี้
我做买的也在太阳了，我做买的也在太阳，这个地方太阳了嘛。
พี่น้องตอนนี้เราก็กลับไปกินข้าวก่อนเนาะ อันนี้ ยังแต่หน่อยนึงนะเรากินข้าวแล้วไปต่อกับหมู่แล้วนี่ กาก็ยังบ่แง่ใช่ กินข้าวเด้อนี่อยู่ในเที่ยง อ่าตู้สากินว่าฮะ
在哪？
Lagi. Atu atu giana no.
Hagi.
还有的吗？
Kikete chang.
嗯嗯，
Pandu kia. Hmm.
那么大，大还不用讲啊。
Ka khapere. Ki me ka hajar ka. Ma cha mi.
Cho ko te a.
你为啥说给家家不在？吃饭。啊，啥子啥？